ฝนตกพรำ เม็ดน้ำกระทบกระจกหน้ารถ เสียงปัดน้ำฝนดังเป็นจังหวะ ถนนสายเปลี่ยวทอดผ่านป่าทึบ ร้อยตำรวจเอกธีระ ขับรถช้า หาหะ ไฟหน้าสะท้อนละอองฝน หมอกบางคลุมเส้นทางเบื้องหน้า เขาเหลือบมองเบาะข้าง ว่างเปล่า ที่ซึ่งภรรยาเขาเคยนั่ง ยิ้มและคุยระหว่างทาง เธอหายตัวไป หกเดือนก่อน หลังเดินทางมาที่วังร้างแห่งหนึ่ง ในคดีที่ยังไขไม่ออก ธีระได้รับเบาะแสใหม่ กลับไปที่วังผี จดหมายนิรนาม กระดาษเปียกโชกด้วยคราบเลือดแห้ง ไฟหน้ารถสะท้อนประตูไม้เก่า สูงใหญ่ เถาวัลย์พันรอบ วังผีอยู่ตรงหน้า ธีระจอดรถ เปิดประตู กลิ่นอับ ผสมกลิ่นเน่าเล็กน้อย ฝีเท้าของเขาดังบนพื้นหินเปียก เสียงดังสะท้อนในความเงียบ แสงไฟฉายส่องผนังแตกร้าว ภาพวาดหญิงสาวถูกขีดฆ่าด้วยเลือด เขาหยุด ใจเต้นแรง กลิ่นน้ำหอมจาง หาหะ กลิ่นที่ภรรยาเขาเคยใช้ เสียงฝีเท้า ไม่ใช่ของเขา ใกล้เข้ามา จากชั้นบน ธีระเงยหน้า แสงไฟกระพริบ ร่างเงาหนึ่ง ยืนอยู่ปลายบันได หญิงสาวในชุดขาว ผมยาวปิดหน้า นิ่งไม่ไหวติง เหมือนรูปปั้นในเงามืด ธีระยกไฟฉายขึ้น มือเขาสั่น แสงจับที่ใบหน้าเธอ ครึ่งใบหน้าเป็นของภรรยาเขา อีกครึ่งเน่าเปื่อยจนเห็นกระดูก เขาก้าวถอยหลัง พื้นไม้ส่งเสียงลั่น หญิงสาวส่งเสียงคราง เสียงเหมือนชื่อของเขา ธีระ แผ่วเบา แต่ชัดเจน เย็นเยียบเหมือนลมหายใจแห่งความตาย เสียงประตูดังปึง เขาหันขวับ ประตูวังปิดสนิทเอง ธีระติดอยู่ กับอดีตที่กลับมา กับภรรยาที่ไม่เหมือนเดิม เสียงหัวเราะเบา หาหะ ดังจากผนังทุกด้าน ใกล้ขึ้น ลึกขึ้น และแล้ว เงาทะมึนอีกสองเงา ค่อยๆก้าวออกมาจากมุมมืด มือของพวกมันเปื้อนเลือดสด เรื่องราวยังไม่จบที่นี่ ธีระหายใจไม่ทั่วท้อง ร่างแข็งทื่อ เหมือนถูกตรึงด้วยสายตาของบางสิ่ง บางสิ่งที่ไม่ใช่มนุษย์ เสียงหัวเราะยังดังต่อเนื่อง ก้องอยู่ในหัวเขา ผนังวังเริ่มสั่น ฝุ่นเก่าร่วงลงจากเพดาน สองเงาทะมึน สูงใหญ่ เดินช้า หาหะ ลากบางอย่างตามพื้น เสียงลากนั้น คือเสียงของเหล็ก คล้ายโซ่ หรืออาวุธ ธีระยกปืน มือสั่น เหงื่อเย็นไหลลงจากขมับ เขาตะโกนออกไป ใครอยู่ตรงนั้น ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงขูดขีดบนผนัง เหมือนมีเล็บข่วนผิวไม้ หญิงสาวชุดขาว ที่ยืนอยู่บนบันได เริ่มก้าวลงช้า หาหะ เท้าเธอไม่แตะพื้น ลอย ลอยลงมาอย่างแผ่วเบา แต่แฝงไปด้วยแรงกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวหนาวลงทันที ลมหายใจของธีระกลายเป็นไอขาว ดวงตาเธอ เริ่มเผยออก ด้านหนึ่งเต็มไปด้วยน้ำตา อีกด้านคือโพรงว่างเปล่า ธีระพูดชื่อเธอ พิมพ์ น้ำเสียงสั่นไหว แฝงด้วยความเจ็บปวด หญิงสาวชะงัก นิ่ง ราวกับคำพูดของเขาสะกิดความทรงจำ หรือบางสิ่งที่ยังหลงเหลืออยู่ แต่เงาทะมึนสองตัวยังไม่หยุด มันเข้ามาใกล้ ธีระหันไปเล็งปืน ยิง เสียงปืนดังสนั่น เปลวไฟวาบจากปลายกระบอก แต่ไม่มีเสียงล้ม ไม่มีเสียงร้อง มีเพียงเสียงหัวเราะ ที่เปลี่ยนเป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง ราวกับโกรธ ราวกับถูกลบหลู่ พื้นใต้เท้าธีระสั่น บันไดเริ่มพัง หญิงสาวลอยสูงขึ้นอีกครั้ง มือเธอชี้ไปยังประตูไม้บานหนึ่ง ธีระรีบวิ่ง หัวใจเต้นโครม เสียงฝีเท้าตามหลังเขามา เสียงลากโซ่เสียงข่วนเสียงกระซิบ เขาผลักประตู มันเปิดออก เผยให้เห็นห้องหนึ่ง ห้องนอนที่เหมือนกับภาพในฝันร้าย ทุกอย่างในนั้น คือของภรรยาเขา เสื้อผ้า ตุ๊กตา และสมุดบันทึกที่วางอยู่บนเตียง ธีระคว้าสมุดนั้น เปิดหน้าแรก ลายมือคุ้นเคย ถ้าคุณอ่านถึงตรงนี้แปลว่าฉันไม่ใช่พิมพ์คนเดิมอีกต่อไป ประโยคเดียว ราวกับมีมีดกรีดหัวใจ เขาทรุดลง ลมหายใจขาดเป็นช่วง เสียงข้างหลังเงียบ เมื่อเขาเงยหน้าขึ้น มีแค่หญิงสาวชุดขาว ยืนอยู่ข้าง หาหะ ยื่นมือให้เขา มือที่เย็นเยียบ แต่สั่นเหมือนคนกลัว และในแววตาข้างที่ยังหลงเหลือ คือแสงแห่งความทรงจำครั้งสุดท้ายของพิมพ์ ธีระมองมือนั้น ลังเล มือที่เคยอุ่น กลับเย็นเหมือนน้ำแข็งจากปรภพ แต่ในดวงตาข้างหนึ่ง เขาเห็นแววตาเดิม แววตาของพิมพ์ ในวันที่เธอยิ้มให้เขาครั้งสุดท้าย เสียงในหัวเขาดังขึ้น เธอยังอยู่ข้างในยังไม่หมดไป เขาค่อยๆยื่นมือออก ปลายนิ้วสัมผัสกัน วูบหนึ่งโลกเงียบสนิท ราวกับเวลาหยุดเดิน ภาพวังจางหาย กลายเป็นป่าโปร่งในยามค่ำ ต้นไม้สูงชะลูดรอบด้าน แต่เงียบกริบ ธีระยืนอยู่คนเดียว ไม่มีเธอ ไม่มีเสียง ไม่มีอะไรเลย เขาตะโกน พิมพ์ เสียงสะท้อนกลับมา แต่ไม่มีคำตอบ และเงาหนึ่งเคลื่อนไหว จากด้านหลัง เขาหันไปทันที ร่างหนึ่งยืนอยู่ใต้ต้นไม้ ในมือมีสมุดบันทึกเล่มเดิม พิมพ์ เหมือนเธอ แต่ไม่ใช่เธอทั้งหมด ผิวซีด ดวงตาว่างเปล่า แต่รอยยิ้มกลับเหมือนเดิม เหมือนในวันแต่งงาน คุณตามมาจริงๆ เสียงเธอเบา แผ่ว แต่ชัดเจนในใจเขา ฉันพยายามจะกลับบ้านแต่พวกมันไม่ให้ไป น้ำตาไหลอาบแก้ม เธอชูสมุดให้เขา ในนี้มีคำตอบทุกอย่าง ธีระคว้าไว้ มือเขาสั่น เปิดหน้าถัดไป รูปวาดมือหลายมือ ดึงบางสิ่งเข้าวัง พร้อมคำว่าสังเวย เขาเงยหน้ามองพิมพ์ แต่เธอถอยหลัง ทีละก้าว แล้วแสงจากฟ้าแลบก็ส่องร่างเธอ เผยให้เห็นเงาหลายเงา ยืนล้อมรอบเธอ ร่างมัวหม่น ใบหน้าไร้รูปร่าง แต่ตาจ้องมาที่เขา ทีละก้าวไป แต่พื้นใต้เท้ากลายเป็นโคลน หนืด เหนียว เหมือนมือกำลังดึงเขาลง เสียงพิมพ์ดังขึ้นอีก อย่าเข้ามา มันจะพาคุณไปด้วย เขาหยุด เลือกระหว่างช่วย หรือรอด สายฟ้าฟาดอีกครั้ง เสียงหวีดร้องของพวกเงากระแทกหัวใจ รุนแรงจนเขาทรุดลง แล้วเสียงหนึ่งก็กระซิบข้างหู แลกชีวิตหนึ่งกับอีกชีวิตหนึ่ง เลือดไหลออกจากจมูกเขา สมองสั่นไหว ตาเริ่มพร่า แต่ในใจยังมีคำเดียว พิมพ์ เขาเงยหน้า ตัดสินใจ ก้าวเข้าสู่เงามืด โดยไม่รู้ว่าเขายังเป็นมนุษย์อยู่หรือไม่ในวินาทีนั้น ทุกอย่างกลายเป็นสีดำ ลมหายใจสุดท้ายก่อนร่างเขาจะหายวับ เย็น ลึก เหมือนจมลงใต้น้ำ ไม่มีเสียง ไม่มีแสง มีเพียงความว่างเปล่าที่กลืนกินทุกอย่าง แล้วภาพหนึ่งก็ผุดขึ้นในหัว ห้องครัว โต๊ะอาหาร เสียงหัวเราะของพิมพ์ ในวันที่ยังมีชีวิตคู่ ธีระสะดุ้ง ดวงตาเบิกโพลง เขายืนอยู่ในห้องนอนของวังอีกครั้ง แต่ห้องไม่เหมือนเดิม ผนังเปลี่ยนสี มีเลือดไหลเป็นทาง เสียงนาฬิกาเก่าๆดังตึกตัก แต่ไม่มีนาฬิกาอยู่ในห้อง พิมพ์ยืนอยู่กลางห้อง เธอเปลี่ยนไปอีกครั้ง ใบหน้าครึ่งหนึ่งสวยงาม อีกครึ่งเหมือนเนื้อเน่าที่ประติดด้วยความแค้น คุณไม่ควรมา เสียงเธอเย็นชา พวกมันรู้แล้วว่าคุณเป็นใคร ธีระก้าวเข้าหา ฉันไม่สน ฉันจะพาเธอกลับบ้าน เธอส่ายหน้า ไม่มีบ้านสำหรับฉันอีกแล้ว มีแต่วังนี้ กับวิญญาณที่ไม่ไปไหน จู่ๆผนังทั้งสี่สั่นสะเทือน เสียงหัวเราะจากใต้พื้นดังขึ้น เพดานเผยรอยแยก เงาดำทะลักลงมา พิมพ์รีบผลักเขาออกไป หนีไปธีระ แต่มันสาย มือดำยาวทะลุจากพื้น จับข้อเท้าเขา ลากลงอย่างแรง ธีระยิงปืน เปลวไฟวาบ แต่ลูกกระสุนทะลุผ่านมันเหมือนยิงลม เงาดำโอบรอบตัวเขา และค่อยๆซึมเข้าสู่ร่าง เหมือนควัน เหมือนฝันร้ายที่เข้าไปในปอด พิมพ์ร้องไห้ น้ำตาเธอกลายเป็นเลือด ไหลรินไม่หยุด เธอกระชากสร้อยคอที่เธอใส่ หยดเลือดบนจี้รูปหัวใจ แล้วเอามาวางบนหน้าผากธีระ วูบหนึ่ง แสงวาบออกมาจากจี้ แรงจนเงาดำร้องลั่น เหมือนมันโดนเผา ธีระกระเด็นออกจากวงล้อมเงา หายใจแรง มือกำจี้ไว้แน่น นี่คือหัวใจของฉัน พิมพ์พูดเสียงแผ่ว มันยังมีส่วนดีที่เหลืออยู่และคุณต้องเป็นคนใช้มัน ก่อนที่เธอจะทันพูดต่อ เงาดำหลายร่างก็พุ่งเข้าหาเธอ เธอยิ้มให้เขาครั้งสุดท้าย รอยยิ้มที่เขาจะไม่มีวันลืม และทุกอย่างก็ระเบิดด้วยแสงสีขาวเจิดจ้า วังสั่นสะเทือน เสียงหวีดร้องสะท้อนออกสู่ป่า ธีระหมดสติ ล้มลงกับพื้น ในมือยังคงกำจี้รูปหัวใจไว้แน่น โดยไม่รู้ว่าเขาเพิ่งได้บางสิ่งมาอยู่ในตัวเองแล้ว ลมหายใจของธีระ สั่น หนัก เหมือนถูกยัดบางอย่างไว้ในอก เขาลืมตาขึ้น เจอเพดานไม้ผุ หาหะ กลิ่นควันไม่ลอยอยู่ในอากาศ กลิ่นเหมือนเนื้อไม่ปนกลิ่นเลือดสด วังผีเงียบผิดปกติ ไม่มีเสียง ไม่มีเงา ไม่มีแม้แต่เสียงลมหรือฝน เขาค่อยๆลุกขึ้น จี้หัวใจในมือยังอุ่น แต่ไม่เรืองแสงแล้ว กลับหนักเหมือนบรรจุวิญญาณบางอย่างไว้ ธีระเดินช้า หาหะ มองรอบห้อง รอยเลือดบนผนังแห้งสนิท ภาพวาดหญิงสาวที่เคยถูกขีดฆ่า ตอนนี้เปลี่ยนเป็นรูปพิมพ์กำลังยิ้มอยู่คนเดียว ไม่มีใครอื่น ไม่มีเสียงฝีเท้า แต่ข้างในใจของเขากลับได้ยินเสียง คุณต้องรีบออกไปก่อนที่พวกมันจะรู้ เสียงของพิมพ์ ชัดเจน แผ่วแต่ไม่ใช่จากภายนอก มันดังมาจากในอก ในจี้ หรือในหัวของเขาเอง เขาวิ่งออกจากห้อง ทางเดินในวังไม่เหมือนเดิม ยาวขึ้น แคบลง เหมือนอุโมงค์ที่บีบรัดเขา ฝุ่นปลิว ผนังเริ่มหายใจ ราวกับมีชีวิต เหมือนวังทั้งหลังกลืนเขาเข้าไปเรื่อย หาหะ เสียงหัวเราะเบาๆดังมาอีกครั้ง ไม่ใช่เสียงจากพิมพ์ เสียงผู้ชาย แหบพร่า เย้ยหยัน เจ้าคิดว่าแค่หัวใจจะพาเธอกลับมาได้ ธีระหยุด หันซ้าย หันขวา ไม่มีใครแต่เสียงอยู่ใกล้มาก หัวใจนั้นคือพันธะ เมื่อเจ้ารับมันเจ้าก็เป็นของข้าแล้ว ทันใดนั้น แสงไฟในวังดับหมด มืดสนิท ความหนาวพุ่งเข้าสู่กระดูก ลมหายใจกลายเป็นไอสีดำ ธีระร้องเรียก พิมพ์เธออยู่ไหน ไม่มีคำตอบ แต่มีเสียงหัวใจเต้น ไม่ใช่ของเขา แต่ของบางสิ่งที่อยู่ในตัวเขา ตุบตุบตุบ มันแรงขึ้น เร็วขึ้น ดังก้องในหู ในอก ในกะโหลก จากนั้น เขาก็เห็นเงาในกระจกฝุ่นบนผนัง ร่างของตัวเขาเอง แต่ไม่ใช่เขา ใบหน้าบิดเบี้ยว รอยยิ้มกว้างเกินมนุษย์ ดวงตาสีแดง และมือที่กำจี้หัวใจแน่นจนเลือดไหลซึม ธีระถอย แต่เงาในกระจกไม่ถอย มันยิ้ม และพูดประโยคสุดท้ายก่อนกระจกจะแตก เราคือหนึ่งเดียวกันแล้ว กระจกแตกร้าว เสียงสะท้อนกลบทุกอย่าง ธีระกรีดร้อง ขณะที่วังทั้งหลังเริ่มลุกเป็นไฟจากข้างใน ไฟลุกโชน พุ่งขึ้นจากพื้น ตามรอยร้าวของกระจก ลามไปตามผนัง และฝ้าเพดานเก่า กลิ่นไหม้เข้าจมูก ร้อน แสบ เหมือนเนื้อในอกกำลังสุกทีละชั้น ธีระพยายามวิ่ง แต่เท้ากลับหนัก เหมือนถูกล่ามด้วยเงามืด แต่ละก้าวคือการลากตัวเองออกจากแรงดูดมหาศาล เสียงหวีดร้องจากใต้พื้น ดังก้องขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้ไม่ใช่แค่เสียงเดียว เป็นร้อยเสียง พันเสียง ชายหญิงเด็กคนแก่ เสียงของวิญญาณ ที่ติดอยู่ ที่ถูกสังเวย ที่ไม่เคยได้ออกไป ช่วยฉันด้วย อย่าทิ้งฉันไว้ที่นี่ เจ้าเอาหัวใจมันไป เจ้าต้องอยู่แทน เสียงเหล่านั้น ตะโกนใส่หู แทรกเข้าในหัว ในเลือด ในหัวใจ ธีระกัดฟัน กำจี้แน่น แม้มันจะร้อนจนมือไหม้ เขาเห็นแสงรำไร ปลายทางเดิน ประตูไม้เก่า หาหะ บานเดียวที่ยังไม่ถูกไฟกิน เขาวิ่ง ก้าวสุดท้าย ทุ่มทั้งตัวใส่ประตูนั้น มันเปิดออก แต่สิ่งที่รออยู่นอกวัง ไม่ใช่ป่า ไม่ใช่ความรอด คือความว่างเปล่าสีดำ ลอยอยู่ ไม่มีพื้น ไม่มีฟ้า มีแต่หมอก หมอกหนาทึบที่เคลื่อนไหวช้า หาหะ และในหมอกนั้น พิมพ์ยืนอยู่ ดวงตาทั้งสองกลับมา ใบหน้าเธอเหมือนเดิม เหมือนก่อนหายไป เหมือนในภาพวันวาน คุณมาได้ถึงตรงนี้จริงๆ เสียงเธออ่อนโยน แต่ในตาเต็มไปด้วยความเศร้า แต่คุณไม่ควรอยู่ที่นี่ คุณต้องกลับ ธีระร้องถาม แล้วเธอล่ะ พิมพ์ยิ้มเศร้า ฉันอยู่ไม่ได้แล้ว ที่นี่คือที่ของฉัน คุณต้องเอาหัวใจกลับไป แล้วลืมทุกอย่าง ธีระส่ายหน้า ฉันลืมไม่ได้ ไม่มีวัน พิมพ์เดินเข้ามา แต่หน้าผากเขาเบา หาหะ หัวใจที่คุณถือคือฉัน มันจะอยู่กับคุณเสมอ แต่ฉันต้องปิดวังนี้ จากด้านหลังพิมพ์ หมอกแปรสภาพเป็นกำแพงสูง โอบล้อมพวกเขา เสียงวิญญาณเริ่มร้องอีกครั้ง ดัง แรง ราวกับไม่ยอมปล่อยใครทั้งนั้น พิมพ์กระซิบ กลับไปตอนนี้ก่อนพวกมันจะปิดทุกทางออก ธีระหลับตา ปล่อยจี้หัวใจ ทันใดนั้น ลมหอบหนึ่งดูดเขาขึ้นสูง หมุน เร็ว และร่วง ก่อนทุกอย่างจะกลายเป็นความมืดสนิทอีกครั้ง กลิ่นฝน กลิ่นดินชื้น และเสียงไซเรนจากที่ไกล หาหะ ธีระลืมตาช้า หาหะ ดวงตาพร่ามัว ใบหน้าแนบอยู่กับพื้นหญ้าเย็นเฉียบ เขากระพริบตา ท้องฟ้าเหนือเขาเป็นสีเทาหนัก ฝนโปรยเบา หาหะ หยดใส่แก้ม เจ็บแต่นั่นคือสัญญาณของชีวิต เขากระพริบตาอีกครั้ง ลุกขึ้น ป่าเบื้องหน้าคือป่าที่เขาเคยเดินเข้ามา แต่ตอนนี้ไม่มีวัง ไม่มีเงา ไม่มีเสียง แค่เสียงฝนตก เสียงต้นไม้ไหว และเสียงเครื่องยนต์รถตำรวจที่ใกล้เข้ามา มือเขายังแนบอยู่ที่อก สัมผัสถึงวัตถุบางอย่าง เขาล้วงออกมา จี้รูปหัวใจ แห้ง ไม่มีแสง ไม่มีความอุ่น แต่ยังอยู่ ธีระยืนขึ้น โลกหมุนเล็กน้อย ร่างกายบอบช้ำ แต่เขายังยืนได้ จากในพุ่มไม้ เจ้าหน้าที่อีกชุดหนึ่งวิ่งเข้ามา นายพันวินัย เพื่อนรุ่นพี่ของเขา ตะโกนด้วยความตกใจ ธีระ เราตามหานายทั้งอาทิตย์ คิดว่านายตายไปแล้ว ธีระมองเขานิ่ง เสียงว่าวในหัวยังไม่หายไป ภาพของพิมพ์ยังอยู่ในสายตา แต่คำพูดติดอยู่ในคอ เขาพยักหน้าเบา หาหะ ก่อนจะพูดเพียงคำเดียว วังมันไม่มีแล้ว นายพันมองอย่างไม่เข้าใจ แต่ไม่สักถาม แค่เดินมาโอบไหล่เขาไว้ ดีแล้วที่นายกลับมา ธีระเดินตามเขาไปที่รถ แต่ก่อนจะก้าวขึ้น เขาหันกลับมามองป่า สายลมเย็นพัดผ่าน เหมือนเสียงกระซิบของผู้หญิงคนหนึ่ง อย่าลืมฉัน ธีรกรรมจี้แน่นในมือ แววตาเศร้า แล้วหันกลับ เดินหายเข้าไปในโลกของคนเป็นอีกครั้ง โดยที่ในอก หัวใจอีกดวง ยังคงเต้นอยู่ ช้า ลึก เงียบงัน ในจังหวะเดียวกับเสียงฝนที่ไม่เคยหยุดตกในป่านั้นเลย หลายเดือนผ่านไป ธีระยังคงเงียบ ไม่พูดถึงเหตุการณ์ในป่า ไม่พูดถึงวัง ไม่พูดถึงพิมพ์ แต่ทุกคืน ฝันเดิมก็วนกลับมา วัง ไฟ เสียงหัวเราะของวิญญาณ และใบหน้าของเธอ เขาย้ายกลับมาอยู่บ้านเก่า ในห้องนอนที่เคยใช้ร่วมกันกับพิมพ์ จี้หัวใจนั้นวางอยู่ข้างเตียง เหมือนไม่ใช่แค่ของที่ระลึก แต่เป็นของมีชีวิต บางคืน เขาสาบานว่าเห็นมันเรืองแสงอ่อน หาหะ บางคืน เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบา หาหะ ข้างหู ธีระเริ่มเขียนบันทึก ทุกอย่างที่เขาเจอ ทุกสิ่งที่เขาเห็น ทุกรายละเอียดของวัง แม้กระทั่งคำสาป แม้กระทั่งความรู้สึกที่ไม่ควรมี เพื่อเตือน เผื่อวันหนึ่ง มีใครอีกคนเดินเข้าไปในวังนั้น วันหนึ่ง เขาได้รับซองจดหมาย ไม่มีชื่อผู้ส่ง แต่ตราประทับด้านหลังเป็นรูปหัวใจ เขาเปิดมันด้วยมือสั่น ในซองมีแค่กระดาษแผ่นเดียว เขียนด้วยลายมือที่เขาไม่มีวันลืม คุณยังจำฉันได้ไหม ธีระยิ้ม น้ำตาไหล เขาเงยหน้ามองหน้าต่าง เมฆดำเคลื่อนตัวอีกครั้ง สายลมเย็นเฉียบพัดผ่านร่าง พร้อมกับกลิ่นบางอย่างที่เขาคุ้นเคย กลิ่นของเธอ ในกระจก เงาผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่หลังเขา ยิ้ม เงียบ ไม่มีคำพูด แต่ในใจของเขา เสียงเธอชัดเจน ฉันยังอยู่เสมอ ธีระไม่หันไป เขาหลับตา ยิ้ม มือแตะจี้หัวใจบนโต๊ะเบา หาหะ มันเต้นอีกครั้ง ครั้งแรกในรอบหลายเดือน ตูบ ตูบ ช้า มั่นคง และเต็มไปด้วยความคิดถึง วังผีอาจหายไป แต่บางสิ่ง ไม่เคยจากไปจริง หาหะ เสียงฝนเริ่มตกอีกครั้ง เบา แล้วหนัก เหมือนทุกครั้งที่เธอกลับมาเยี่ยมเขา ในความฝัน หรือในความจริง เขาไม่แน่ใจอีกต่อไปแล้ว ตอนจบที่สอง Second Ending ความจริงที่ถูกฝัง ธีระยืนอยู่หน้าโต๊ะบูชาเล็กในบ้าน มือวางจี้รูปหัวใจลงเบาๆบนผ้าขาว เขาไม่ได้หลับมาหลายคืน เสียง ภาพ และฝัน ทำให้เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองยังอยู่ในโลกจริงหรือไม่ หลังจากจดหมายนั้น เรื่องแปลกเริ่มเกิดทีขึ้น แมวเพื่อนบ้านตายหน้าบ้าน กระจกในห้องน้ำแตกร้าวเองตอนตีสาม เสียงกรีดร้องในท่อระบายน้ำหลังบ้าน และภาพพิมพ์ ในทุกกระจกที่เขามอง เขาเริ่มสืบ ไม่ใช่แค่เรื่องพิมพ์ แต่เรื่องของวังผี บ้านหลังนั้น เคยเป็นบ้านพักของนายพลในสมัยสงคราม ภรรยาเขาถูกกล่าวหาว่าเป็นสายลับ ถูกจับไปทรมานจนเสียสติ สุดท้ายฆ่าตัวตายในห้องใต้ดิน แต่คำสาปยังไม่จบ หญิงสาวหลายคนที่เคยอาศัยอยู่ ล้วนหายตัว หรือฆ่าตัวตายอย่างลึกลับ ธีระเริ่มเข้าใจ พิมไม่ใช่คนเดียวที่ติดอยู่ที่นั่น และเธออาจไม่ใช่เหยื่ออย่างที่เขาเคยคิด คืนหนึ่ง ธีระฝัน ฝันว่าเขาอยู่ในวังอีกครั้ง พิมยืนอยู่กลางห้อง ยิ้ม แต่อยู่ในชุดขาวเปื้อนเลือด คุณคิดว่าคุณรู้ทุกอย่างแล้วหรือ เธอถามเสียงเบา ธีระมองเธอ นิ่ง เยือกเย็น แล้วเอื้อมมือไปหยิบมีดจากโต๊ะบูชาในฝัน ผมต้องรู้ให้หมด ทันใดนั้น เขาตื่นขึ้น ในห้องของตัวเอง แต่จี้รูปหัวใจหายไป กลิ่นคาวเลือดลอยอยู่ในอากาศ และในมือของเขา มีหยดเลือด แต่เขาไม่เจ็บ ไม่มีแผล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เบอร์แปลก เขารับสาย มีเพียงเสียงผู้หญิงพูดช้า หาหะ ถึงเวลาที่คุณจะกลับมาแล้ว ธีระไม่พูด ไม่ถาม แค่ยิ้ม และลุกขึ้น หยิบกุญแจรถ เดินออกจากบ้าน ตรงไปยังป่า ที่ซึ่งทุกอย่างเริ่มต้น และจะต้องจบอีกครั้ง ตอนจบสุดท้าย Final Ending สงบในความทรงจำ พระอาทิตย์ตกดิน ป่ารอบวังเก่าปกคลุมด้วยเงาสีส้มแดง เสียงจิ้งหรีด เสียงลม เงียบ เหมือนโลกหยุดหายใจ ธีระยืนอยู่หน้าเนินหญ้าที่เคยเป็นทางเข้าวัง ไม่มีสิ่งปลูกสร้าง ไม่มีซาก ไม่มีร่องรอยใด หาหะ แต่เขารู้ มันเคยอยู่ตรงนี้ เขาค่อยๆขุดดิน ตรงจุดที่หัวใจของเขาบอกว่าใช่ ลึกพอที่มือจะสัมผัสได้ถึงความเย็น และเขาก็พบกล่องไม้เก่า หาหะ ภายใน จี้รูปหัวใจที่หายไป แต่ครั้งนี้ มันเย็น นิ่ง และแตกร้าวเล็กน้อย ธีระปิดกล่อง กลบดิน และวางดอกไม้ขาวดอกหนึ่งไว้บนยอด เขานั่งลง ไม่ร้องไห้ ไม่โกรธ ไม่กลัว มีแต่ความว่างเปล่าที่สงบ เสียงฝนเริ่มตก เบา เหมือนหยดน้ำจากอดีต ล้างใจ ลบภาพ ในลมหายใจ เขาได้ยินเสียงของทิมอีกครั้ง ขอบคุณที่ให้อิสรภาพแก่ฉัน ลมแรงพัดผ่าน กลิ่นดอกไม้ป่าโชยเข้าจมูก และเมื่อธีระลุกขึ้น เงาของเขาไม่ได้อยู่คนเดียวอีกต่อไป เงาของหญิงสาวยืนเคียงข้าง ไม่ใช่เงาของคำสาป แต่คือเงาของความทรงจำที่งดงามที่สุด เขายิ้ม แล้วเดินกลับสู่แสงสุดท้ายของวัน ทิ้งวังผี และหัวใจอีกดวง ไว้กับแผ่นดินเงียบงัน ที่ซึ่งเสียงสุดท้ายของความรัก ได้หลอมรวมเป็นนิรันดร์ในความสงบ และการให้อภัยที่แท้จริง